Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพบกับโรสค่ะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบค่ะวันนี้นะคะโรสพาทุกคนค่ะมาอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กับงาน Central World Light Up Christmas Tree Celebration ค่ะซึ่งจะบอกเลยว่าไฮไลท์ในวันนี้เนี่ยก็คือการเปิดไฟต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะและอีกหนึ่งไฮไลท์เนี่ยก็คือน้องปิกาจูตรงนี้ค่ะซึ่งถ้าพูดถึงปิกาจูก็ต้องถึงไฟฟ้าที่มัน spark อยู่ในตัวค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไปถามเราแขกรับเชิญกันค่ะว่าอะไรที่ทำให้ไฟฟ้าในตัวเขาเนี่ยมัน spark ขึ้นมาค่ะสำหรับโรสนะคะก็คือน้องปิกาจูนั่นเองค่ะไฟช็อตไปหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไฟช็อตค่ะยังไงตามไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
ส่วนความพิเศษของงานเราจะมีอะไรบ้างล่ะคงต้องให้ผู้บริหารท่านนี้ล่ะเขาเมาให้ฟังแล้วล่ะครับ
เริ่มเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดร.พูดถึงความพิเศษของงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ปีนี้นี่เราร่วมกับโปเกมอนคอมพานีนะฮะเราทำ decoration ปิกาจูที่สูงที่สุดในเอเชียนะฮะสูง 15 เมตร เราก็จะมีโซนต่างๆ 7 โซนเนี่ยสามารถมาถ่ายรูปร่วมปิกาจูได้ เรามีปิกาจูมาจากญี่ปุ่น 30 ตัวมาเต้น 3 เพลงด้วยกัน
พูดถึงตอนปิกาจู dance ด็อกเตอร์ได้ลุกขึ้นขยับเต้นตามน้องบ้างไหมคะ
มันอ้วนๆเหมือนกันนะฮะปิกาปิกาปิกาจูปิกาปิกาปิกาจู
พอพูดถึงปิกาจูต้องนึกถึงไฟฟ้าค่ะด็อกเตอร์
ใช่ใช่
อยากรู้ว่าเวลาที่ด็อกเตอร์ไปเจอเนี่ยคนสัตว์หรือว่าสิ่งของอะไรทำให้ไฟฟ้าในตัวด็อกเตอร์เนี่ยมัน spark ขึ้นมา
คนที่มีรอยยิ้มสวย
แบบนี้พอจะสวยไหมคะ
โอ้สวยมาก
มาถึงศิลปินบอยแบนด์วงนี้กันบ้าง
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
Okay, 7, 8, 9. Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
ไฮไลท์ของงานในวันนี้ก็เป็นปิกาจูเนาะแล้วก็ถึงไฟฟ้าอะไรที่ทำให้ไฟในตัวหนุ่มๆวงบัสเนี่ยมัน spark ขึ้นมาคะ
รู้สึกว่าไฟที่ทำให้พวกเราแบบ spark ขึ้นมาใช่ไหมครับ คือกำลังใจจากแฟนๆทุกคนครับ
หวานเจี๊ยบ
ขอเสียงจากแฟนๆหน่อยได้ไหมคะไฟมัน spark ขึ้นมา มีคำไหนไหมที่เวลาหนุ่มๆพูดแล้วเนี่ยแฟนๆรู้สึกว่า spark ขึ้นมาเลยค่ะ
ปิกาปิกาจู ใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะครับ แต่คิดถึงนะฮะทุกคน
อ๋อใจหวิว
น่ารักเชียร์ละพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาชมความน่ารักของเราบรรดาเซเลบริตี้กันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ส่วนหนุ่มที่เจอแล้วต้อง spark อย่างแน่นอนล่ะก็ต้องยกให้กับหนุ่มคอปเตอร์พานุวัฒน์คนนี้
ฉันรักเขา
ถ้าพูดถึงปิกาจูแล้วก็ถึงไฟฟ้าที่มันแบบ spark อยู่ในตัวเราอะไรที่ทำให้เรารู้สึก spark ที่สุด
นกแก้วครับ นกแก้วครับชื่อน้องเยลโล่ครับ ผมเลี้ยงนกแก้วอยู่คือมันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลย
ยังไงแซะ
มันทำให้ชีวิตผมมีสีสันรู้สึกมันโดนช็อตกลางหัวใจอยู่ทุกวันครับผม
เวลาเห็นน้องนกแก้วสุดน่ารักเนี่ยมันมีท่า spark ยังไง 1 2 3ถ้า สาวๆ เดินผ่านมาแบบไหนที่ทำให้คุณคอปเตอร์ spark ได้
เหยียบเท้าครับผมเหยียบเท้าครับผม
ไฮไลท์ของเราเนี่ยเป็นพิกาจู อยากรู้ว่าไฟฟ้าในตัวเนี่ยมันยังแรงอยู่หรือเปล่า
ยังแรงอยู่ครับ แรงมาก แรงขนาดสายตาอยู่ข้างกล้องขนาดนี้แรงไหมล่ะครับผมเอาจริง
เกินปุยมุย
พอแต่งแล้วยิ่งแรงครับผม
เชื่อแล้ว
นอกจาก คุณภรรยาคนสวยแล้ว มีอะไรที่ทำให้แบบไฟในตัวของเราเนี่ยมัน spark ขึ้นมาอีกบ้างจะเป็นคนสัตว์หรือว่าสิ่งของ
เป็นงานที่ทำแล้วกัน เพราะ enjoy กับงานมาก ทุกทีที่ขึ้นเวทีมันแบบอะดรีนาลีนหลั่งอะใส่เต็มร้อย มันเป็นการเติมไฟให้กับเราเลยจริง ๆ
เต็มคาราเบล
อวยพรแฟนๆรายการของเราหน่อยค่ะ
ก็ขอให้แฟนๆรายการนะฮะติดตามรายการต่อไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆปี 2024 ขอให้เป็นปีที่รวยแบบไม่ต้องกักแล้วก็รักแบบไม่ต้องเกรงใจนะฮะ
Bangkok Gossip กระซิบ